คนแล้วครับ มันเป็นฮ่องน้ำแหม แล้วมันล้มลงไปเรื่อยแหม น้ำมันหุ่งข้างล่างน่ะ ตอเตี้ย เอากัน บ่ กันน้ำไหลจากถนนลงมานี่เมื่อคืนนั่นเด้ เออ น้ำหุ่งมันเต็มอยู่
เที่ยวแรก เที่ยวแรกก็กินของหวานเลยมื้อนี่ เที่ยวแรกก็กินของหวานซะแล้ว โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว รถไถถอยไป
ตกเลยบ่
ตกหน่อยหนึ่ง พอ เอา ลงดำก่อน เอา ไป
เดี๋ยว ยิงแกปากไป ขึ้นลง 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 ยิงแกปากไป
พอ เครือ เอา ไป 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 โอ้ โอ้ ห่วย บ่ ห่วย โอ้ย อยู่ก็บ่เบิ่งกัน เอารถขึ้นเราก็เลย บักรถไถกระเบือนตายอยู่บ่นี่แม่
สวัสดีครับผม พามาดูทีมงานนี้อีกวันครับ ห้อยลมดึง <laughs> โอ้ หน้าเวอร์แล้ว ไม่เป็นไรครับ ฮะ
2 ชั่วโมงก็ขึ้นได้ไหม
ลมป่ะ
ลมอ่ะ เรียกเรียกเรียกเนาะ มันก็สวนออกเนาะ ตายวะ เริ่มเรียน 2 โมง 4 โมงกว่าจะไป
มาบ่ทันซ้ำ
คันมาแต่มื้อเช้านี่ได้ช็อตเด็ดเลยครับ รถเถ้าแก่ไปเมียนลงในครับ มันว่าสิไปเทในว่าซั่นว่า
เท ไปเทใส่ ไปเทพุ้นน่ะ
แม่นครับ บัดไปถืกฮอยแมคโครขุดต่อครับ มันรถไถดันกลบไว้
ใส่ซื่อนั่นบ่
ไอ้ครับ นั่นทางในครับฮอยกองเนี่ย
โอ้ นั่นดิ บัวเลยเด้
แม่นครับ
ฝนตกแฮงมันบ่
แฮงครับ แฮง
ฝนตกหนักครับผม ช่วงนี้ทีมงานของเราก็ยังออกไม่ได้ครับ เพราะว่าทางโน้นตกแรงกว่าทางนี้ครับฝน ทีมงานไหนก็ตามครับ ที่มีคนเก่งๆ มาร่วมทีมงานนั้นเยอะที่สุดนะครับ ทีมงานนั้นจะมีศักยภาพครับ มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพครับ ความเก่งที่ว่านี่ไม่ได้ว่าจะเก่งเฉพาะการทำงานอย่างเดียวครับ ต้องมีปัญญาที่เก่งด้วยครับ มีสมองที่เก่งด้วย โจโฉบอกว่า ได้คนเก่งเพียงคนเดียว ดีมากกว่าได้ทหารนับแสนครับ ลงตัวทุกอย่างครับงานนี้ ไม่ว่าจะเป็นดินก็ดี บ่อก็สวยครับ ที่เทก็โอเคครับพี่น้อง โอ้ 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 การที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ย่อมได้เปรียบคู่ต่อสู้ เช่นเดียวกันครับ กับทีมงานไหนที่มีอาวุธครับผม หมายถึงเครื่องจักรครับผม ที่ทรงอานุภาพครับ <laughs> ทันสมัย นี่ก็เรียกว่าทรงอานุภาพครับเนี่ย มีรถขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นหกล้อนะพี่น้อง ถ้าเป็น 10 ล้อเขาจะไม่ให้วิ่งนะ ถ้าเป็นหกล้อแบบนี้เขาก็ยังถือว่าเป็นหกล้อนะครับ เขาให้วิ่งได้นะ ถือว่ามันเป็นรถขนาดกลางๆ นะครับ แต่ว่าสามารถบรรทุกได้เท่ากับ 10 ล้อครับผม สามารถเอามา แล้วก็บอกกับลูกค้าว่าได้เป็นสองบินได้นะครับ เทครั้งเดียวได้เป็นสองบินครับ ใส่มารอบเดียวได้สองบิน อย่างเช่น ที่เห็นนี่ครับผม ระยะวิ่งไปกลับ 8 กิโล 8 โล 9 โลนะครับ 8-9 กิโลนี่ ถ้าสมมติว่าเรายาง 825 เราวิ่งเที่ยวละบินนะครับ ราคา 250 บาทอย่างนี้ครับ เราวิ่งไม่ได้ เราวิ่งไม่ได้ เราทำไม่ได้ครับ เราไม่เหลือ แต่ว่าทีมที่มีรถขนาดใหญ่แบบนี้ครับผม มันสามารถทำได้ครับพี่น้อง สามารถวิ่งได้ ไม่ขาดทุนด้วยครับ ได้กำไรด้วยนะครับ มันก็โอเคเลยครับทีนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงอานุภาพ ของการรบ ตก ตก อาวุธที่ทรงอานุภาพ เติมรถไถก่อน เอามาสองถังบ่ครับผม ลงหรือขึ้นน้ำมันเดี๋ยวนี้ เจ๊ ครับ ลงหรือขึ้นครับน้ำมัน
33.47 ค่ะ เท่าเดิม
ทรงตัว
ทรงตัวค่ะ
สองถังนี่ได้โดนปานใดเบิดทีม ใส่นำกันเบิดทีมเล่นมาครับ น้ำมัน
ใช้รถดำได้อยู่ 2 มื้อนะคะ
แต่ละถังเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ได้ 2 มื้อ
โอ้ เห็นไหม รถมันใหญ่ครับพี่น้อง เอียงนิดเอียงหน่อยเราก็ดำได้อยู่นะ ถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนนะครับ รถเล็ก ยาง 825 แบบใส่เยอะๆ นะครับ ใส่แบกเต็มราว เต็มราวหลังกล่องนะครับ ถ้าเอียงนี่ก็คือไม่กล้ายกดัมเลยนะครับ ทีมงานนี้เขาเล่น โอ้ สติ๊กเกอร์โชว์ โอ้ แจ๋วเลย ยุคนี้ ใครที่สามารถ บัว โอ้โห เบิ่งรถพี่น้องแต่ละกองดำลง
หอมแดง กระเทียมหอมแขก เอิ้นเอาควักเอาครับ หอมแดง
ถ้าได้วิ่งเต็มวันนี่
กระเทียมหอมแขก
ไม่เกิน 2 วันครับเต็มสระลูกนี้ครับ ระยะที่เอาดินก็ค่อนข้างที่จะไกลหน่อยครับพี่น้อง แต่ว่าด้วยความที่ว่า วิ่งมา เส้นทางที่วิ่งมาไม่ได้ผ่านหมู่บ้านนะครับ วิ่งมาตามทางชนบททางนั่นนะครับ ก็เลยสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วครับ ชัยภูมิ ในการทำสงครามที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับ <laughs> อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้นะครับ โอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้ก็เลยมีมากขึ้นครับ ก็คืองานในแถบนี้ครับ งานในแถบใกล้ๆ แถวนี้ก็คือทีมงานนี้ได้เปรียบครับ ตอนนี้เท่าที่ผมดูนะ ได้เปรียบ หม่องใดที่ว่างานถืกๆ คนอื่นเฮ็ดบ่ได้ครับ ครับ สามารถไปเจรจาตกลงนะครับ แล้วก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ก็เลยทำให้ได้งานทำเยอะนะครับ แล้วก็มีกำไรด้วยนะครับ เหลือกำไรด้วย สรุปว่าดีครับ ดี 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 เอา โอเคครับ คลิปนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม ให้ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ